สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับสมาชิกร้อยเรื่องรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับดิฉัน ที่นี่เราจะมาถอดรหัสความรู้สึกที่ซับซ้อน แบ่งปันเรื่องราวของหัวใจที่อาจจะตรงกับประสบการณ์ของใครบางคน ความรักคำสั้นๆ ที่บรรจุอารมณ์ไว้มากมาย แต่มีใครเคยรู้สึกไหมคะ ว่าความรักที่เคยหวานฉ่ำพอผ่านกาลเวลาไปนานๆ มันก็กลับค่อยๆ จืดจางลง มันไม่ได้หมายความว่าเราเกลียดกัน แต่มันคือความเงียบที่เข้ามาแทนที่บทสนทนา คือความเคยชินที่มาแทนความตื่นเต้น คือการนั่งข้างกัน แต่ใจกลับล่องลอยไปไกล และความจืดจางนี่เองที่มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่เราอาจไม่เคยสังเกตเห็น จนกระทั่งมันสายเกินไป วันนี้ดิฉันมีเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องของนนท์กับมิ้น เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เดินทางมาถึงทางแยก โดยมีเพื่อนเก่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นนท์กับมิ้นคบกันมา นาน นาน นานจนนนท์เองก็จำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่เขาพามิ้นไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนคือเมื่อไหร่ หลายปีที่ผ่านมา ชีวิตของพวกเขากลายเป็นกิจวัตรที่ซ้ำซาก ตื่นเช้า ทำงาน กลับบ้าน กินข้าว ดูทีวี แล้วก็นอน บทสนทนาระหว่างวันเหลือเพียงคำถามสั้นๆ กินอะไร ถึงบ้านแล้วนะ ฝากซื้อของด้วย ความรักของพวกเขาไม่ได้พังทลายลงในวันเดียว แต่มันค่อยๆ ถูกกัดกร่อนเหมือนน้ำที่หยดลงหินทุกวัน จนความรู้สึกรัก มันกลายเป็นแค่ความผูกพัน หรืออาจจะเป็นแค่ความเคยชิน นนท์รู้สึกได้ถึงความเย็นชาที่ก่อตัวขึ้น มิ้นเองก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน เธอใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมือถือมากกว่าใบหน้าของเขา ช่วงวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึง นนท์ตัดสินใจว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่าง มิ้น ไปเที่ยวกันไหมเขาเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบในเย็นวันหนึ่ง ไปไหน มิ้นตอบโดยที่สายตายังไม่ละจากจอ เขาใหญ่ พอดีภัทรเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยของพี่อ่ะ มันชวนไปพักที่บ้านตากอากาศส่วนตัวน่ะ มิ้นเงยหน้าขึ้นมา แววตาที่เคยเรียบเฉยดูมีประกายขึ้นมาวูบหนึ่ง ภัทรเหรอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ สบายดีหรอ ก็คงงั้นมั้ง เห็นว่าทำรีสอร์ทอะไรสักอย่าง ไปมะ เปลี่ยนบรรยากาศ ไปสิ เธอตอบเร็วกว่าที่นนท์คิด การเดินทางมุ่งหน้าสู่เขาใหญ่ในเช้าวันหยุด ควรจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่บรรยากาศในรถกลับอึดอัดอย่างน่าประหลาด นนท์พยายามชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ แต่มิ้นก็แค่พยักหน้าหรือตอบสั้นๆว่า อือ อือ ค่ะ มันเหมือนมีกำแพงใสกั้นกลางระหว่างเขาทั้งสองคน จนกระทั่งรถเลี้ยวเข้าสู่พื้นที่บ้านพักของภัทร บ้านพักตากอากาศหลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางภูเขา มันดูหรูหราและมีรสนิยมมากกว่าที่นนท์จินตนาการไว้ และชายที่ยืนรอต้อนรับพวกเขาอยู่หน้าบ้าน ก็ดูดีไม่แพ้กัน เฮ้ย นนท์ไม่ได้เจอกันเป็น10 ปี ยังเหมือนเดิมเลยนะมึง ภัทรเดินเข้ามากอดคอนนท์อย่างสนิทสนม ภัทรในความทรงจำของนนท์คือเพื่อนร่วมก๊วนธรรมดา แต่ภัทรที่อยู่ตรงหน้าคือหนุ่มใหญ่เจ้าเสน่ห์ รูปร่างสมส่วน ผิวพรรณดี และมีรอยยิ้มที่อบอุ่น แล้วนี่ มิ้นใช่ไหมครับ ภัทรหันไปทางมิ้น สวยขึ้นเยอะเลยนะ จำแทบไม่ได้ ขอบคุณค่ะ ภัทรก็ดูดีขึ้นมากเหมือนกัน มิ้นยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มกว้าง เป็นรอยยิ้มที่มีชีวิตชีวาแบบที่นนท์ไม่ได้เห็นมันมานานเหลือเกิน นนท์มองภาพนั้น และความรู้สึกไม่สบายใจก้อนเล็กๆ ก็เริ่มก่อตัวขึ้นในอก เย็นวันนั้น ภัทรต้อนรับพวกเขาอย่างยอดเยี่ยม ไวน์ชั้นดีถูกเปิดออก อาหารเลิศรสถูกนำมาเสิร์ฟ ทั้งสามคนนั่งคุยกันที่ระเบียงกว้าง มองเห็นวิวภูเขาที่ค่อยๆ ถูกความมืดกลืนกิน บทสนทนาส่วนใหญ่เป็นการรำลึกความหลังสมัยมหาวิทยาลัย เรื่องราววีรกรรมเก่าๆ ถูกขุดขึ้นมาเล่าใหม่ พร้อมเสียงหัวเราะ แต่นนท์สังเกตเห็นบางอย่าง มิ้นดูเปล่งประกายเป็นพิเศษ เธอหัวเราะกับทุกมุกตลกของภัทร เธอสบตากับภัทรบ่อยครั้ง และบทสนทนาระหว่างเธอกับภัทรก็ลื่นไหลอย่างน่าประหลาดใจ มิ้นจำได้ไหม ที่เราเคยโดดเรียนไปดูหนังเรื่องนั้นกัน ภัทรเล่าจำได้สิ วันนั้นนนท์ยังต้องคอยแก้ตัวให้เรากับอาจารย์อยู่เลย มิ้นหัวเราะคิกคัก นนท์ได้แต่ยิ้มแห้งๆ เขากลายเป็นส่วนเกินในวงสนทนาของอดีตที่เขาไม่มีส่วนร่วมไปแล้ว ไม่สิ เขามีส่วนร่วม แต่ในฐานะตัวประกอบ ยิ่งดึกไวน์ก็ยิ่งพร่องขวด บรรยากาศก็ยิ่งเป็นกันเองมากขึ้น ภัทรเริ่มถามมิ้นถึงเรื่องปัจจุบัน แล้วตอนนี้มิ้นทำงานเป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม ภัทรถามด้วยน้ำเสียงที่นนท์รู้สึกว่ามันห่วงใยเกินเพื่อน ก็เรื่อยๆค่ะ บางทีก็เบื่อเบื่ออยากหาอะไรใหม่ๆทำเหมือนกัน ถ้าเบื่อเบื่อลองมาดูงานที่รีสอร์ทพี่ไหมล่ะกำลังขาดคนดูแลเรื่องการตลาดพอดี พี่ว่ามิ้นทำได้นะ จริงเหรอคะ ดวงตาของมิ้นเป็นประกาย นนท์จิบไวน์ในแก้ว รสชาติของมันเริ่มขมปร่า เขารู้สึกเมา แต่ไม่ใช่แค่เมาไวน์ เขาเมาความรู้สึกอึดอัด เมาสายตาที่ภัทรใช้มองมิ้น และเมากับรอยยิ้มของมิ้นที่มอบให้ภัทร พี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ รู้สึกมึนๆ นนท์พูดพลางลุกขึ้นยืน ไหวไหมนนท์ให้มิ้นไปส่งไหม มิ้นถามตามมารยาท ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมา แต่ในขณะที่นนท์เดินหันหลังออกมานั่นเอง ความคิดแวบหนึ่งก็ผุดขึ้นในหัว ความคิดที่ทั้งมืดมนและท้าทาย เขารู้สึกอยากลองใจ เขาอยากรู้ว่าถ้าเขาไม่อยู่ตรงนั้น ถ้าเขาปล่อยให้มิ้นอยู่กับภัทรตามลำพัง อะไรจะเกิดขึ้น นนท์เดินโซเซ แกล้งทำเป็นเมาหนักกว่าความเป็นจริง เขาไม่ได้เดินไปห้องน้ำ แต่เขาเลี้ยวเข้าห้องนอนที่ภัทรจัดเตรียมไว้ให้ เขาเปิดประตู เดินเข้าไป และปิดมันลง แต่ไม่ได้ปิดสนิท เขาแง้มมันไว้เล็กน้อย พอให้สายตาของเขามองลอดผ่านความมืดออกไปได้ หัวใจของนนท์เต้นแรง เขาบอกตัวเองว่าเขาแค่ขี้ระแวง ว่าเขาคิดมากไปเอง ว่ามิ้นท์กับภัทรก็แค่เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน เสียงพูดคุยจากระเบียงยังคงดังแว่วมาแต่เบาลง เหมือนพวกเขากำลังกระซิบกระซากันอยู่ นนท์ยืนนิ่งอยู่ในความมืด จ้องมองผ่านช่องประตูที่แง้มไว้ แล้วเขาก็เห็น มิ้นท์กับภัทรไม่ได้นั่งดื่มต่อ ทั้งคู่ลุกขึ้นยืนที่ริมระเบียง ยืนหันหน้าเข้าหากัน ระยะห่างของพวกเขาใกล้ชิดเกินกว่าระยะห่างของเพื่อนทั่วไป บรรยากาศดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ไม่ใช่การรำลึกความหลังที่สดใส แต่เป็นความเงียบที่มีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ ทันใดนั้นเอง ภัทรก็เอื้อมมือขึ้นช้าๆ นนท์กลั้นหายใจ มือของภัทรไม่ได้แตะต้องตัวมิ้นท์ในแบบที่ล่วงเกิน แต่มันแผ่วเบาและอ่อนโยนอย่างน่าใจหาย เขาใช้นิ้วปัดผมที่ปลกหน้าของมิ้นท์ทัดไว้ที่ข้างหูของเธออย่างช้าๆ ภาพที่ทำให้นนท์รู้สึกเหมือนถูกตบหน้า ไม่ใช่การกระทำของภัทร แต่เป็นปฏิกิริยาของมิ้น เธอไม่ได้ถอยหนี เธอไม่ได้ปัดมือเขาออก เธอยืนนิ่ง แถมยังยิ้มบางๆตอบกลับไปด้วย นนท์ผงะถอยหลังราวกับถูกผลัก เขาปิดประตูลงทันที แต่คราวนี้เขาปิดมันเบาที่สุดเพื่อไม่ให้มีเสียง เขาทรุดตัวลงนั่งบนขอบเตียง ความรู้สึกมากมายถาโถมเข้ามา จนจุกอก ทั้งโกรธที่แฟนสาวที่คบกันมาหลายปี ปล่อยให้ชายอื่นมาแตะต้องอย่างง่ายดาย ทั้งเสียใจที่ความไว้ใจของเขาถูกทำลาย และความรู้สึกที่น่ารังเกียจที่สุด เขากลับรู้สึกสมใจ ใช่ เขาสมใจที่ได้เห็นธาตุแท้ของเธอ หรือนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขากำลังมองหาอยู่ลึกๆกันแน่ เขาต้องการเหตุผล เหตุผลที่ชัดเจนพอที่จะจบความสัมพันธ์ที่มันจืดชืดจนไร้รสชาตินี้ และคืนนี้เขาก็ได้มันมาแล้ว นนท์ล้มตัวลงนอนบนเตียง ทั้งที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า เขาจ้องมองเพดานสีขาวในความมืด ความสับสนตีกันในหัว คืนนี้อีกยาวไกลเหลือเกิน เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้องพักอย่างสดใส แต่บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเช้ากลับตรงกันข้าม มันเต็มไปด้วยความอึดอัด นนท์ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาแกล้งทำเป็นว่ายังแฮงก์จากเมื่อคืน มิ้นทำตัวปกติเกินไป เธอทักทายอรุณสวัสดิ์ ยิ้มแย้ม และพูดคุยเรื่องทั่วไป แต่เธอหลีกเลี่ยงที่จะสบตากับนนท์ตรงๆ ส่วนภัทร เจ้าบ้านผู้มีเสน่ห์เมื่อคืนนี้ กลับมีท่าทีเก้อเขินอย่างเห็นได้ชัด เขาพยายามชวนคุย แต่ก็ดูไม่เป็นธรรมชาติ นนท์มองดูละครฉากเช้านี้ด้วยหัวใจที่เย็นชา ภาพที่เขาเห็นเมื่อคืนยังคงชัดเจน เขารู้แล้วว่ามีความลับเกิดขึ้นระหว่างคนสองคนตรงหน้าเขา แต่เขายังอยากรู้ว่ามันไปไกลแค่ไหน เขาตัดสินใจทดสอบเป็นครั้งสุดท้าย บททดสอบที่จะให้คำตอบที่ชัดเจนที่สุด หลังจากดื่มกาแฟไปได้ครึ่งแก้ว นนท์ก็ลุกขึ้นยืน เดี๋ยวเราขับรถออกไปซื้อกาแฟเจ้าดังในเมืองก่อน เห็นเขาว่าต้องไปรับคิวแต่เช้า ใครจะเอาอะไรไหม ไม่ล่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นนท์กับมิ้นตอบขึ้นมาเกือบจะพร้อมกัน โอเค งั้นเดี๋ยวกลับมานะ นนท์หยิบกุญแจรถ และเดินผิวปากออกไปเหมือนคนอารมณ์ดี แต่ความจริง นนท์ไม่ได้ไปไหน นนท์ขับรถออกจากตัวบ้านพัก เขาขับวนไปตามถนนเล็กๆ ในโครงการ และเมื่อแน่ใจว่าลับสายตาแล้ว เขาก็วนรถกลับมา เขาจอดรถในมุมอับ ใต้ต้นไม้ใหญ่ ห่างจากตัวบ้านพักพอสมควร แต่เป็นมุมที่เขาสามารถมองเห็นกระจกบานใหญ่ของห้องนั่งเล่นได้อย่างชัดเจน เขาดับเครื่องยนต์ ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นรัวอยู่ในอก เขานั่งรอ 1 นาที 2 นาที ภาพที่เขาเห็นผ่านกระจกบานนั้นทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ทันทีที่คิดว่านนท์ไปแล้ว ทันทีที่คิดว่าพวกเขาอยู่กันตามลำพัง ภัทรก็เดินเข้าไปหามิ้นที่กำลังยืนเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง ทั้งคู่พูดคุยกันเล็กน้อย นนท์ไม่สามารถมองเห็นสีหน้า แต่เขาเห็นภาษากาย แล้ววินาทีนั้นก็มาถึง ภัทรยื่นมือทั้งสองข้างไปจับไหล่มิ้น แล้วดึงเธอเข้าไปกอด ไม่ใช่การกอดแบบเพื่อน แต่เป็นการกอดที่แนบแน่น โหยหา และเต็มไปด้วยความรู้สึก และสิ่งที่ทำให้นนท์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้า มิ้นไม่ได้ผลักไส มิ้นไม่ได้ยืนนิ่ง เธอ กอดตอบ แขนทั้งสองข้างของเธอยกขึ้นโอบรอบเอวภัทร ซบหน้าลงกับบากว่างนั้น นิ่งนัน นนท์นั่งนิ่งอยู่ในรถ ภาพตรงหน้าเหมือน slow motion ที่ฉายซ้ำไปซ้ำมา ความจริงปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ชัดเจนยิ่งกว่าแสงแดดจ้าของเขาใหญ่ เขาได้คำตอบที่ชัดเจนแล้ว แต่น่าแปลก ความรู้สึกที่ท่วมท้นนนท์ในตอนนี้ ไม่ใช่ความโกรธแค้น ไม่ใช่ความอยากจะพุ่งเข้าไปอาละวาด แต่มันคือความว่างเปล่า สิ่งที่เขาสังเกตเห็น ไม่ใช่การนอกใจ แต่เป็นท่าทางของมิ้นในอ้อมกอดของภัทร เธอดูผ่อนคลาย เธอดูเหมือนได้ปลดปล่อย เธอดูมีความสุข และเป็นตัวของตัวเองมากกว่าตอนที่เธออยู่กับเขา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นนท์ยกมือกุมหน้าตัวเอง ความเจ็บปวดแล่นริ้วขึ้นมาจุกที่คอหอย คำถามที่ดังขึ้นในหัวของเขาไม่ใช่ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ แต่เป็น ที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ของเรามันพังลงตอนไหน หรือจริงๆแล้วมันไม่เคยดีพอสำหรับเธอเลยตั้งแต่แรก นนท์สตาร์ทรถ และขับออกไปจากที่ตรงนั้นจริงๆ เขารู้แล้วว่าการเดินทางมาเขาใหญ่ครั้งนี้ มันได้ให้คำตอบกับเขาแล้ว มันคือจุดสิ้นสุดของความสัมพันธ์ที่จืดจาง และบางทีมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของใครอีกคน ที่ไม่ใช่เขา เรื่องราวของนนท์ มิ้นท์และภัทรจบลงตรงความจริงที่เจ็บปวด หลายคนอาจจะประณามมิ้นว่านอกใจ หรืออาจจะตำหนินนท์ที่ลองใจจนได้เรื่อง หรืออาจจะโทษภัทรที่เป็นมือที่สาม แต่ในมุมของร้อยเรื่องรัก เราอยากให้มองลึกลงไปกว่านั้นค่ะ การนอกใจส่วนใหญ่มักไม่ใช่จุดเริ่มต้นของปัญหา แต่มันคืออาการที่แสดงออกมาในตอนท้าย คนร้ายที่แท้จริงในเรื่องนี้อาจไม่ใช่บุคคล แต่คือความจืดจาง และความละเลยที่นนท์กับมิ้นปล่อยให้มันเติบโตขึ้นระหว่างพวกเขามานานหลายปี มิ้นอาจจะไม่ได้รักภัทรในชั่วข้ามคืน แต่ภัทรอาจจะมอบสิ่งที่เธอโหยหามานาน นั่นคือการมองเห็น หรือ feeling seen และการรับฟัง หรือ feeling heard ภัทรทำให้เธอหัวเราะได้ ทำให้เธอรู้สึกเป็นคนพิเศษ ทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง ในขณะที่นนท์อาจจะหลงลืมสิ่งเหล่านี้ไปนานแล้ว ส่วนนนท์การที่เขาเลือกที่จะทดสอบ แทนที่จะพูดคุย มันก็แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของเขา มาถึงจุดที่ความเชื่อใจมันพังทลายไปแล้ว ลึกๆเขาก็อาจจะอยากจบ แต่แค่รอให้มิ้นเป็นคนผิด คำแนะนำวันนี้คือ อย่ารอให้ความสัมพันธ์ของคุณจืดค่ะ ความรักก็เหมือนต้นไม้ ต้องรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยของความรักคือการสื่อสาร อย่าลงทุนให้น้อยลงแม้จะคบกันมานานแค่ไหน อย่าหลุดขก แม้จะคุยกันมาทั้งชีวิตแล้วก็ตาม และที่สำคัญ ถ้าวันไหนที่คุณรู้สึกว่ามันจืด อย่าเงียบ และอย่าทดสอบ แต่จงหันหน้าคุยกัน ถามเขาว่า เธอยังมีความสุขไหม มีอะไรที่ฉันทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นได้บ้าง ก่อนที่ใครอีกคนจะเป็นคนถามคำถามนั้นแทนคุณ แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คุณคิดว่าความผิดพลาดมันเริ่มต้นที่ตรงไหน ระหว่างนนท์ มิ้น หรือภัทร หรือคุณเข้าใจความรู้สึกของทั้ง3คน คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ และเช่นเคย ถ้าคุณชอบเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนแบบนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดติดตามช่องร้อยเรื่องรักของเราไว้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆจากเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ